ถ่ายคลิปก็ครูโอมครูโอมมันขับเต้นกันดงดง มันเป็นน้ำถนนเนาะรถเก๋ง
ไทยวัสดุจังหวัดบุรีรัมย์นะคะ คุณเหมียวเดินทางมาถึงเมืองบุรีรัมย์แล้วจ้า ขอบคุณนะคะเพื่อนที่ดีมิตรที่ดีทุกคนที่เข้ามาชม วิดีโอ คลิปสั้นคลิปยาวให้คุณเหมียวแล้วค่ะเนาะคุณเหมียวเข้ามาในตัวเมืองบุรีรัมย์แล้วนะคะ อันนี้ส่งงานการเดินทางจาก บ้านทวร มาถึงบุรีรัมย์นะคะ มีธุระมาทำธุระที่ในเมืองค่ะ ถ่ายทำวิดีโอให้เพื่อนดูค่ะ นี่ของข้างทางของ ตัวเมืองยังไม่ได้เข้าตัวเมืองแท้หรอกค่ะยังอยู่ในชานเมืองอยู่เนาะค่ะเนาะ กำลังถึงอันนี้ก็ถึงไฟแดงค่ะ ตรงถนนเลี้ยวซ้ายนี่ไป กระสังนะ กระสังเลี้ยวซ้าย
ไปทางนั้นลำไปมา
ทางนี้ลำไปมาเหรอเนี่ยทางนี้ลำไปมาค่ะเพื่อนๆค่ะ
ทางคุณไป สุรินทร์
อ๋อถนนแยกถึงสี่แยกเนาะทางนี้ไปสุรินทร์ค่ะ คุณเหมียวบ่ค่อยได้เดินทางมาทางนี้บ่อยค่ะเพื่อนๆค่ะก็เลยจำเส้นทางบ่ค่อยได้เนาะ ยกขึ้นสูงๆหน่อย เอาให้ดูท้องฟ้าก็โอ้ยฝนฟ้ากำลังมาค่ะพี่น้องค่ะ ดูท้องฟ้าอึมครึมเนาะถึงสี่แยก สุรินทร์ลำไปมาศนะคะ ตรงไปก็จะเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ค่ะ เพื่อนๆค่ะ เนาะ เห็นไปทะเบียนรถเกินไปเอาท้องฟ้าให้ดูค่ะ ไฟเขียวเลยจ้า เดินทางต่อ ประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค โอเค เอาให้ดูสองฝั่งทาง ลุ้นกันเด้อค่ะเด้อเพื่อนๆค่ะฝนจะตกว่ะแต่ว่าท้องฟ้าแบบนี้ตกแท้แน่นอนค่ะอู้ยมืดมืด อยู่ฝั่งบุรีรัมย์เลยบุรีรัมย์ไปค่ะเพื่อนๆค่ะเนาะ ประมาณนี้
แวะปั๊มนะ
แวะปั๊มไหนอันนี้ บริษัทคูโบต้า ปั๊มน้ำมันปตท แวะปั๊มก่อนโอ้ฝนตกอยู่ข้างหน้า
อืม
มันเป็นอันสตึกบ่
แม่นบ่วะ
เออฝนตกอยู่ตะตึกหรือเปล่า พอนอยู่เยืองๆ ส่วนนี้ไหม เข้าปั๊มก่อนนะคะเพื่อนๆค่ะแวะปั๊มก่อนจ้า ปั๊มปตท ก่อนเข้าตัวเมืองบุรีรัมย์ ไปเหี่ยว
เอาเลย
เข้าห้องน้ำ เข้าห้องน้ำหรือว่าจะกินกาแฟดีอเมซอนอยู่ไหน โอ้นู่นอเมซอน จะทางเจ๊งนั่นยาย
ใจ
นั่น
มันไอ้คนพิการคนพิการ
อ่านแล้วแต่ เอาขังอีกทางไงรถคันดำ
พูนไป
จอดใช้กระจอด เนาะ เขาเป็นคนขับเนาะเพื่อนๆเราก็สามารถบ่งบอกได้แวะปั๊มปตท.บุรีรัมย์ ศูนย์การค้าแถวนี้เป็นศูนย์การค้าของเซเว่นเนาะค่ะเนาะ ร้านค้าต่างๆค่ะ ต้องอยากมีคลิป
เอายังไง
เดี๋ยว ลงตา ต้องสิได้ของ เอาค่ะเพื่อนๆ4 นาที ส่งงานค่ะส่งงาน จะไปเข้าห้องน้ำบ่
อืม
เดี๋ยวเตรียมเอาของกันเอาจะเอากระเป๋าไหม
บ่ไปในนี่ลงบ่
ไม่ได้หนีบ่ ลง ไม่ได้หนีกับลงแล้วเนาะ เดี๋ยวลงรถค่ะเพื่อนๆค่ะลงรถ ปตท.โอ้รถใหญ่รถใหญ่รถใหญ่ กาแฟบ่ ไปอเมซอน มาค่ะอเมซอนร้านค้าอเมซอนที่ ปั๊มปตท.ค่ะ